สวนตัวชอสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่
วัดมณีวงศ์
วัดมณีวงศ์นครนายกนะครับอันนี้เป็นสภาพที่เราเข้ามาแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ก็เข้ามาแต่ว่ายังไม่ได้เข้าที่ถ้ำนะครับบรรยากาศภายนอกจะเป็นแบบนี้นะครับมีพระองค์ใหญ่ นะครับแล้วก็จะมีนี่ครับไฮไลท์ถ้ำนะครับถ้ำ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเป็นยังไง ตามกันไปเลยไป มาแล้วครับสวนตัวชอพาชิวครับวันนี้เราอยู่กันที่วัด
มณีวงศ์นครนายกค่ะ
มณีวงศ์นครนายกนะครับ โอ้เป็นอะไรที่อลังมากนะครับเพราะว่า เป็นพญานาคนะครับพญานาคเพียบเลยนะฮะ โอ้สุดยอดครับ ตอนแรกเข้ามาหน้าวัดเนี่ยจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ภายในนี่สุดยอดเลยครับแนะนำครับ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาชมนะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะ ดูมุมนี้ครับ นี่ครับ เก็บบรรยากาศยาวๆนะฮะ ด้านนู้นก็จะมีพระนะครับ ก็เดินวนไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ฮะ ด้านทางหน้านะครับจะเป็นพระพุทธรูปนะครับใหญ่
กองเงินกองทองเลยอ่ะ
โอ้นี่เข้าถ้ำมาก็
รู้แล้ว
มีแต่ทองนะครับทองครับ
เป็นกองเงินกองทอง
ขุมทรัพย์นะครับขุมทรัพย์หลวงปู่ อ้าวตันนี่ว่ะ ตันครับทางนี้ย้อนกลับทางเดิม นะครับนี่ครับชอชนร่วมทำบุญครับผม
เราจะใส่เงินไปในหีบเงินหีบทองเขานะคะ หีบเงินหีบทอง ยอดเลย
ต่อไปนะครับเราจะเอายาวๆเลยครับคลิปนี้ ดูบรรยากาศครับเก็บบรรยากาศมาฝากกัน สนใจแวะกันเข้ามาได้เลยนะครับนครนายกครับอีกหนึ่งแหล่งจุดอีกหนึ่งจุด เยอะมากนะครับสุดยอดครับ
สวยมาก
ใหญ่มากนะครับแล้วก็ พญานาคสุดครับสุดจริงๆ ถ้ำพญานาค น่าจะเป็นพันซะละมั้ง
มากกว่าพันอ่ะ
น่าจะมากกว่าพัน
ก็มีหลายหัวมาก พันกัน
ระวังหัวนะครับนี่ นะครับด้านซ้ายมือนี้จะเป็นพระพุทธรูปนะครับใหญ่มากนะฮะ นี่ครับชมเลย
นี่อันนี้ไฮไลท์
นี่ครับเปิดช่องเข้ามาครับ ใหญ่นะครับใหญ่โตเลยครับสวยงามนะครับสีทองอลาม นี่นะครับสวยมากนะครับ สวยสง่านะครับตรงนี้เป็นสีทองนะฮะ ใหญ่มากนะครับ นี่วนกลับมาอีกรอบแล้วปะ อ๋อไม่ใช่นะครับ
คนละทาง
ใช่ดิ กองเงินกองทองเนี่ย
กองเงินกองทองที่อยู่ฝั่งนู้น
อ๋ออยู่คนละฝั่งครับ ยาวๆไปเลยนะฮะคลิปนี้ ชมบรรยากาศกันครับ
กองเงินกองทองจริงๆอ่ะ
ทรัพย์สมบัติ ถ้ำพญานาค
เชิญร่วมทำบุญถวายสมบัติพ่อปู่แม่ย่านะครับ
นี่ด้านหลังพระองค์พระพุทธรูปนะครับ ใหญ่มาก
เชิญร่วมทำบุญถวายสมบัติพ่อปู่แม่ย่ากันนะครับ
ยอดเลยอ่ะกองเงินกองทอง
รวย
กองเงิน
นี่ครับขุมทรัพย์ครับโอ้โหเข้ามาท้ายถ้ำ
อื้อหือ สุดยอดเลยอ่ะกองเงินกองทองที่แบบว่า
กองเงินกองทอง
ถวายสมบัติพ่อปู่แม่ย่ากันนะครับขอโชคขอลาภจากพ่อปู่แม่ย่านะครับ
ยาวไปแล้วครับยาวไปคลิปนี้ หลายพันแล้วครับตอนแรกว่าน่าจะพันไม่น่าใช่ครับ อันนี้พญานาคกินกันนะครับ นี่ครับ พญานาคกินกัน
อืมตรงนี้สวย ตรงนี้สวย ตรงนี้สวย
โอ้ยาวๆไปครับนี่ครับ พญานาคตัวใหญ่
อืมล้อมรอบ
นะครับ ยังไม่รู้ว่าหัวจะไปอยู่ตรงไหนนะครับตามต่อไปครับ นี่ครับยาวเลื้อยไปนะฮะ นี่ใต้ท้องพญานาคครับ เราลอดท้องพญานาคแล้ว โอ้โห นี่ฮะ นี่ครับความใหญ่เทียบกันนะฮะ ใหญ่มาก นะครับแล้วก็โอ้โหบริวารเพียบ นะครับอันนี้พญานาค หัวอยู่ไหนยังไม่เห็นเลย ไงครับ
สวยงามที่สุดเลย สมใจอยากที่อยากมา
<laughs> นั่นต้องอย่างนั้น ได้ยินขนาดนี้รออะไรกันอยู่แล้วครับทุกคน จัดเลยทริปหน้า มากันเลยครับ เข้ามาด้านหน้ามันจะยังเหมือนไม่ค่อยว้าวนะแต่พอเข้าถ้ำนี้มา ว้าวจริงครับทุกคน เลาะตามมานะครับพยายามหาหัวแต่หางยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน วนต่อไปครับ อ๋อน่าจะหัวน่าจะ
หัวยังไม่เสร็จ
อ้าว หัวยังไม่เสร็จครับทุกคน
หัวยังไม่เสร็จยังต่อหัวอยู่
นี่ครับ หัวยังไม่มีนะฮะหัว อ๋อเป็นอย่างนี้ ยังอยู่ระหว่างก่อสร้างอยู่เช่นกันนะครับนี่เลย ยังบ่มีหัวกะ อ๋อมีโครงสร้างเหล็กอยู่โอเค นี่ครับทางนี้ก็จะเป็นพระนะครับวนกลับมาที่พระองค์ใหญ่นะครับ ก็หัวพญานาคน่าจะมาหาพระองค์ใหญ่องค์นี้นะฮะ สุดครับสุดครับรอบนี้ นี่ครับองค์มาเริ่มเลย โอเคเดี๋ยวพาออกกัน ทางออกแล้วนะครับก็จะมาลอดใต้ท้องในส่วนของ พญานาคนะครับแล้วก็ออกนะครับ
มันมืดตื้อ
ทางออกแล้วครับ นี่ฮะ โอเค ทางออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นถ้ำ ก็แต่ละจุดก็จะมีที่ให้ทำบุญนะครับ ก็ว่ากันไป ล้างมือนิดหนึ่ง นะครับรอบๆทางออกก็จะเป็น ถ้ำแบบนี้นะครับ
นี่ อย่าลืมก็มาบอกนะอย่าลืมก็
ใหญ่โตมโหฬาร ไงไหมครับ โย นี่นะครับออกมา ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคครับเจอกันทริปหน้า รอบนี้เอามาชมก่อน ที่วัดอะไรนะ
มณีวงศ์
วัดมณีวงศ์นะครับนครนายกนะครับข้างนอกนี้เขาก็กำลังปรับปรุงนะครับยังไม่เรียบร้อย 100% นะครับ
กำลังทำค่ะ
จะเป็นซุ้มพญานาคนะครับโอเค ทุกคนคลิปนี้เท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับช่วงชอ ชวนชิวชิมชมอะไรวะ ช่วงชอ ชิมชิว สวัสดีทุกคนครับไป